วิธีการเสียบยอดน้อยหน่าตามไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นผมก็จะพามาดูที่กิ่งน้อยหน่ากันก่อนเลยครับ น้อยหน่านั้นค่อนข้างมีความแปลกกว่าพืชชนิดอื่นอยู่นิดหน่อยนะครับ นั่นก็คือตายอดของน้อยหน่านั้นจะอยู่ใต้ขั้วใบนะครับ ถ้าอยากให้เขาออกยอดใหม่ไวๆก็ให้เด็ดใบออกก่อนนะครับ เริ่มจากการตัดต้นตอให้ขนาดใกล้เคียงกับยอดพันธุ์ดีที่เราเตรียมมานะครับ ปาดแบบฝานบวบให้ได้แผลแบบในรูปเลยนะครับ จากนั้นผ่าปากฉลามประมาณครึ่งหนึ่งของรอยแผลครับ ก็จะได้แผลต้นตอออกมาแบบนี้เลยนะครับ ต้นตอเสร็จแล้วก็ไปต่อที่ยอดพันธุ์ดีกันต่อเลยครับทำการตัดยอดพันธุ์ดีของเราออกมานะครับ วันนี้ผมก็จะทำการเสียบประมาณสองข้อตานะครับ ปาดแผลแบบฝานบวบขนาดเท่ากับต้นตอเลยครับ หลังจากนั้นก็มาทำการผ่าปากฉลามขนาดประมาณเท่ากับแผลของต้นตอนะครับ แผลของยอดพันธุ์ดีก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ทีนี้ค่อนข้างยากนิดนึง แต่ก็ได้ผลออกมาดีครับนำยอดพันธุ์ดีมาเสียบเข้ากับต้นตอได้เลยครับ จะเห็นได้ว่าแผลนั้นค่อนข้างสนิทกันดีเลยครับ จากนั้นทำการพันด้วยเทป การเสียบยอดน้อยหน่าก็จะมีขั้นตอนประมาณนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดถูกใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณ